สถานีวิทยุศึกษา
รายการภาษาพม่า ชุด เที่ยวทั่วไทยไปกับภาษาเมียนมา
မြန်မာစကားနဲ့ ထိုင်းနိုင်ငံတဝန်းကိုလည်ပတ်ခြင်း
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง พบกับรายการภาษาพม่า ชุด เที่ยวทั่วไทยทั่วไทยไปกับภาษาเมียนมา ผมอดิศรประกอบกิจครับ วันนี้พบกับอาจารย์ตูซาหน่วยเช่นเคยนะครับ มิงกลาบาเซียมะ
မင်္ဂလာပါရှင်ဒီချမ်းသူစားနွယ်ค่ะ
วันนี้เป็นตอนที่ 8 นะครับนำเสนอเรื่องวัดอรุณ หรือวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารครับ
คำว่ารุ่งอรุณภาษาเมียนมาพูดว่าอายงอู อายงอูนะคะ
ก่อนที่จะเข้าสู่บทสนทนา เรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะครับ นี่ นี้
ดา ดา
งดงาม สง่างาม หรือเลื่อมใส
ตับเป ตับเป
ชื่อเต็ม
နာမည်အရှည်နာမည်အရှည်
เวลา
အချိန်
อยุธยา
အယုဒ္ဓယမင်းဆက်အယုဒ္ဓယမင်းဆက်
ยุคกลาง
အလယ်ပိုင်းခေတ်အလယ်ပိုင်းခေတ်
สร้างไว้
တည်ထားတည်ထား
เขียนไว้ เขียนไว้
ရေးထားရေးထား
ผู้ริเริ่มสร้าง
စတည်သူစတည်သူ
รู้หรือทราบ
တိတိ
ทราบ
တိတိ
เจดีย์โบราณ
ရှေးဟောင်းဘုရားရှေးဟောင်းဘုရား
หนึ่งองค์
တဆူတဆူ
กษัตริย์ผู้ทนุบำรุงศาสนา หรือพบ
ဒါယကာမင်းဒါယကာမင်း
มี
ရှိရှိ
กษัตริย์หรือราชา
ဘယင်ဘယင်
สมัย
လက်ထက်ထက်
วัดในวัง หรือพระอารามหลวงในเขตพระราชวัง
နန်းတွင်ဘုရားနန်းတွင်ဘုရား
กำหนดไว้
သတ်မှတ်ထားသတ်မှတ်ထား
ราชวงศ์
သတ်မှတ်ထား
พระรามหรือราชวงศ์จักรี
ရာမမင်းဆက်ရာမမင်းဆက်
ทอดกฐิน
ကထိန်ခင်းကထိန်ခင်း
มาครับเรามาฟังบทสนทนาที่หนึ่งกันเลยนะครับ นี่คือวัดอรุณหรอ งดงามจังเลย
ဒါအာရုဏ်ဦးဘုရားလားသပ္ပာယ်လိုက်တာ
ครับ ชื่อเต็มๆคืออรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร
ဟုတ်ကဲ့
รมหาวิหาร
ဟုတ်ကဲ့နာမည်အရှည်ကအရုဏရာဇဝရာရာမရာဇဝရမဟာဝိဟာရလို့ခေါ်တယ်
สร้างขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาไหน
ဘယ်အချိန်ကတည်းကတည်ထားတာလဲ
บันทึกไว้ว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนกลาง
အယုဒ္ဓယမင်းဆက်အလယ်ပိုင်းခေတ်လောက်ကတည်ထားတာလို့ရေးထားတယ်
ผู้ที่สร้างวัดอรุณเป็นใครหรอ
အာရုဏ်ဦးဘုရားကိုခဲ့တဲ့သူကဘယ်သူလဲ
เป็นเจดีย์โบราณองค์หนึ่งที่ไม่ทราบถึงผู้ริเริ่มสร้างครับ
စတည်သူကိုမသိတဲ့ရှေးဟောင်းဘုရားတဆူပါ
แล้วองค์ศาสนูปถัมภกของวัดอรุณล่ะมีไหม
အာရုဏ်ဦးဘုရားရဲ့အာရုဏ်ဦးဘုရားရဲ့ဒါယကာမင်းကောရှိသလား
เคยได้รับการสถาปนาให้เป็นพระอารามหลวงในเขตพระราชวังในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
တစင်ဘုရင်လက်ထက်မှာနန်းတွင်းဘုရားအနေနဲ့ခဲ့ဖူးတယ်
ในสมัยของกษัตริย์ราชวงศ์จักรี ก็ไม่ได้เป็นพระอารามหลวงในเขตพระราชวังแล้วสินะ
ရာမမင်းဆက်တွေလက်ထက်မှာနန်းတွင်းဘုရားမဟုတ်တော့ဘူးပေါ့
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นพระอารามหลวงในเขตพระราชวังเหล่ากษัตริย์ราชวงศ์จักรีก็มักจะเสด็จมาจัดงานทอดกฐินกัน
နန်းတွင်းဘုရားမဟုတ်တော့ပေမဲ့ရာမမင်းဆက်တွေကထိန်လာခင်းတတ်ကြတယ်
คุณผู้ฟังครับเรามาดูรายละเอียดของการใช้คำในบทสนทนาแรกนี่คือวัดอรุณหรอ งดงามจังเลย
ဒါအာရုဏ်ဦးဘုရားလားသပ္ပာယ်လိုက်တာ။
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่าสิ่งนี้ วัดอรุณ ใช่ไหม งดงามจังเลย ประโยคต่อไปใช่ไหม งดงามจังเลย ประโยคต่อไปนะครับ ครับชื่อเต็มๆก็คืออรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร
สถานีวิทยุศึกษา
ဟုတ်ကဲ့နာမည်အရှည်က အရုဏရာမရာဇဝရမဟာဝိဟာရလို့ခေါ်တယ်။
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า ใช่ครับ ชื่อยาว อรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร ที่ว่า เรียก ตั้งแต่ช่วงเวลาไหน
ဘယ်အချိန်ကတည်းကတည်ထားတာလဲ။
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่าไหน เวลา ตั้งแต่ สร้างไว้การที่ ประโยคต่อไปนะครับบันทึกไว้ว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนกลาง
အယုဒ္ဓယမင်းဆက်အလယ်ပိုင်းခေတ်လောက်ကတည်ထားတာလို့ရေးထားတယ်။
จากภาษาเมียนมาแปลตรงๆเราจะได้ว่า รัชสมัยอยุธยา ยุคกลางประมาณ จาก สร้างไว้เขียนไว้ ประโยคต่อมานะครับ ผู้ที่สร้างวัดอรุณเป็นใครเหรอ
အာရုဏ်ဦးဘုရားကိုတည်ထားခဲ့တဲ့သူကဘယ်သူလဲ။
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่าวัดอรุณสร้างไว้ได้ทำ ที่ได้ทำ ที่ คนนั้น ใคร ประโยคต่อมานะครับเป็นเจดีย์โบราณองค์หนึ่งที่ไม่ทราบถึงผู้ริเริ่มสร้างครับ
စတည်သူကိုမသိတဲ့ရှေးဟောင်းဘုရားတဆူပါ။
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า ไม่รู้ ที่ เจดีย์โบราณหนึ่งองค์ ประโยคต่อมานะครับแล้วองค์ศาสนูปถัมภกของวัดอรุณล่ะมีไหม
အာရုဏ်ဦးဘုရားရဲ့ဒါယကာမင်းကောရှိသလား။
แปลจากภาษาเมียนมา
ဒါယကာမင်းကောရှိသလား။
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า วัดอรุณของ กษัตริย์ผู้ทนุบำรุงศาสนา ก็ด้วย มี ไหม ประโยคต่อมานะครับ เคยได้รับการสถาปนาให้เป็นพระอารามหลวงในเขตพระราชวังในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
တစင်ဘုရင်လက်ထက်မှာနန်းတွင်းဘုရားအနေနဲ့သတ်မှတ်ထားခဲ့ဖူးတယ်။
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า ตากสินราชาตากสินราชาสมัย ตอน วัดในวัง สถานะ กับ กำหนดไว้ ได้ทำ เคย ประโยคต่อมานะครับ ในสมัยของกษัตริย์ราชวงศ์จักรี ก็ไม่ได้เป็นพระอารามหลวง จากภาษาเมียนมาแปลตรงๆเราจะได้ว่า ราชวงศ์พระราม ทั้งหลาย สมัย ตอน วัดในวัง ไม่ใช่ ส่วนนั้นแล้ว สินะ ประโยคต่อไปนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นพระอารามหลวง อาจจะไม่ได้เป็นพระอารามหลวง ในเขตพระราชวังแล้วก็ตาม เหล่ากษัตริย์ราชวงศ์จักรี ก็มักจะเสด็จมาจัดงานทอดกฐินกัน
နန်းတွင်းဘုရားမဟုတ်တော့ပေမဲ့ရာမမင်းဆက်တွေကထိန်လာခင်းတတ်ကြတယ်
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า วัดในวัง ไม่ใช่ ส่วนนั้นแล้ว แม้ว่า ราชวงศ์พระราม ทั้งหลาย ทอดกฐิน มา มักจะทำกัน คุณผู้ฟังครับที่น่าสนใจจากบทสนทนาเมื่อครู่นี้กันนะครับ
ประโยคในบทสนทนาที่ว่า งดงามจังเลย พูดเป็นภาษาเมียนมาได้ว่า ตับเปไลจ๋า ตับเปไลจ๋า นะคะ ในประโยคนี้คำว่าไลจ๋าเป็นคำไลจ๋าเป็นคำแสดงความประทับใจและอุทานอย่างสนิทสนม แล้วคำนี้จะเติมหลังคำกริยาหลัก แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า จังเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างอื่นๆกันว่ายิ่งใหญ่จังเลย พูดว่า อาယုံဦးဖယားကကြီးကျယ်လိုက်တာ อาယုံဦးဖယားကကြီးကျယ်လိုက်တာ ที่ริมแม่น้ำลมพัดจังเลย พูดว่าမြစ်จังเลย พูดว่าမြစ်ဘေးမှာလေတိုက်လိုက်တာမြစ်ဘေးမှာလေတိုက်လိုက်တာอากาศอบอ้าวจังเลย พูดว่า ยาตีกาไอไลตากาไอไลตานะคะ
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนาที่ 1 เป็นภาษาเมียนมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ဒါအာယုံဦးဖယားလားသပ္ပာယ်လိုက်တာ
ဟုတ်ကဲ့နာမည်အရှည်ကအရုဏရာဇဝရရာမရာသမရာဇဝရမဟာဝိဟာရလို့ခေါ်တယ်
ဘယ်အချိန်ကတည်းကတည်ထားတာလဲ
အယုဒ္ဓယမင်းဆက်အလယ်ပိုင်းခေတ်လောက်ကတည်ထားတာလို့ရေးထားတယ်။
အာရုံဦးဘုရားကိုတည်ထားခဲ့တဲ့သူကဘယ်သူ
သူကိုမသိတဲ့ရှေးဟောင်းဘုရားတဆူပါ။
အာရုံဦးဘုရားရဲ့ဒါယကာမင်းကောရှိသလား
တာက်စင်ဘုရင်လက်ထက်မှာနန်းတွင်းဘုရားအနေနဲ့သတ်မှတ်ထားခဲ့ဖူးတယ်။
ရာမမင်းဆက်တွေလက်ထက်မှာနန်းတွင်းဘုရားမဟုတ်တော့ဘူးပေါ့။ဆက်တွေလက်ထက်မှာနန်းတွင်းဘုရားမဟုတ်တော့ဘူးပေါ့။
နန်းတွင်းဘုရားမဟုတ်တော့ပေမဲ့ရာမမင်းဆက်တွေကထိန်လာခင်းတတ်ကြတယ်။
အာရုံဦးဘုရားကိုပြုပြင်ကြတဲ့သူကကောဘယ်သူတွေလဲ
ရာမမင်းဆက်တွေကပဲ
สถานีวิทยุศึกษา
บทสนทนาที่2เรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนเลยนะครับ ยุคราชวงศ์พระรามหรือยุคสมัยรัตนโกสินทร์
ရာမမင်းဆက်ခေတ်ရာမမင်းဆက်ခေတ်
ยิ่งใหญ่ที่สุด
အကြီးကျယ်ဆုံးအကြီးကျယ်ဆုံး
สวยที่สุด
အလှဆုံးအလှဆုံး
เจดีย์หรือพระปราง
ဇေဒီဇေဒီ
แท้จริง
ဒီ
แท้จริง
တကယ်တကယ်
เขาพระสุเมรุ
မြင့်မိုရ်တောင်မြင့်မိုရ်တောင်
เป็นตัวแทนหรือแทนที่
ကိုယ်စားပြုကိုယ်စားပြုကိုယ်စားပြု
แปลกพิเศษหรือแปลกประหลาด
ထူးဆန်းထူးဆန်း
เจดีย์รายหรือเจดีย์องค์เล็ก
ဇေဒီယံဇေဒီယံ
สี่องค์
လေးဆူ
รอบด้านหรือล้อมรอบ
ပတ်လည်ပတ်လည်
ทวีปใหญ่สี่ทวีปหรือมหาทวีปทั้งสี่
တိုက်ကြီးလေးတိုက်တိုက်ကြီးလေးတိုက်တိုက်
ประสงค์หรือตั้งใจ
ရည်ရွယ်ရည်ရွယ်
รูปปั้นเทวดา
နတ်ရုပ်နတ်ရုပ်
รูปปั้นยักษ์
ဘလူးရုပ်ဘလူးရုပ်
รูปปั้นลิง
မြောက်ရုပ်
แบก
ထမ်းထမ်း
ประเทศจีน
တရုတ်ပြည်တရုတ်ပြည်
สีหลากหลาย
ရောင်စုံရောင်စုံ
แผ่นกระ
စုံ
แผ่นกระเบื้อง
ကြွေပြားချပ်ကြွေပြားချပ်
ติด
ကတ်ကတ်
ขึ้นรูปหรือสร้างลวดลาย
ပုံဖော်ပုံဖော်
รูปดอกไม้
ပန်းပုံပန်းပုံ
รูปกินรี
ကိန္နရီပုံကိန္နရီပုံ
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนาที่2กันเลยนะครับ พระปรางวัดอรุณ เป็นพระมหาเจดีย์ที่ยิ่งใหญ่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์
အာရုဏ်ဦးစေတီကရာမမင်းဆက်ခေတ်မှာအကြီးကျယ်ဆုံးနဲ့အလှဆုံးစေတီပါ
จริงๆเหรอคะ
တကယ်လားရှင့်
แล้วก็พระปรางวัดอรุณนั้นสร้างขึ้นโดยเลียนแบบพระสุเมรุไงล่ะ
ပြီးတော့အာရုဏ်ဦးစေတီပုံစံကမြင့်မိုရ်တောင်ကိုကိုယ်စားပြုပြီးတည်ထားတာလေ
เพราะอย่างนี้รูปทรงของพระปรางจึงได้แปลกเป็นพิเศษนี่เอง
အဲဒါကြောင့်စေတီပုံစံကထူးဆန်းနေတာကို
เจดีย์รายทั้ง4องค์ด้านข้างก็ตั้งใจให้เป็นมหาทวีปทั้ง4ที่อยู่รายรอบเขาพระสุเมรุ
ဘေးကစေတီရံလေးဆူကမြင့်မိုရ်တောင်ပတ်လည်ကတိုက်ကြီးလေးတိုက်ကိုရည်ရွယ်ထားတာ
การที่มีรูปเทวดา รูปยักษ์ รูปลิง แบกอยู่รอบๆองค์เจดีย์นั้นก็แปลกดี
နတ်ရုပ်ဘီလူးရုပ်မျောက်ရုပ်တွေကစေတီကိုပတ်ပတ်လည်ကလည်းထူးဆန်းတယ်
องค์พระปรางทั้งองค์ก็ติดประดับไว้ด้วยแผ่นกระเบื้องหลากสีจากประเทศจีนด้วย
စေတီတဆူလုံးကိုလည်းတရုတ်ပြည်ကရောင်စုံကြွေပြားချပ်တွေကပ်ထားတယ်ကပ်ထားတယ်
ลักษณะที่ขึ้นรูปไว้เหมือนกับรูปดอกไม้ รูปกินรีเลยนะ
ပုံဖော်ထားတဲ့ပုံစံတွေကပန်းပုံကိန္နရီပုံတွေလိုပဲနော်
ใช่ครับ
ဟုတ်တယ်
สถานีวิทยุศึกษา
คุณผู้ฟังครับ เรามาดูรายละเอียดของการใช้คำในบทสนทนากันนะครับ ประโยคแรก พระปรางวัดอรุณ เป็นพระมหาเจดีย์ที่ยิ่งใหญ่และสง่างามที่สุดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์
အာရုဏ်ဦးစေတီကရာမမင်းဆက်ခေတ်မှာအကြီးကျယ်
ได้ว่า วัดอรุณ พระปราง ยุคราชวงศ์พระราม ตอนที่ ยิ่งใหญ่ที่สุด กับสวยที่สุด เจดีย์ ประโยคต่อมานะครับ จริงๆหรอคะ
တကယ်လားရှင့်။
จากภาษาเมียนมาแปลตรงๆเราจะได้ จากภาษาเมียนมาแปลตรงๆเราจะได้ว่า แท้จริง ใช่ไหม คะ ประโยคต่อไปนะครับ แล้วก็พระปรางวัดอรุณนั้น สร้างขึ้นโดยเลียนแบบเขาพระสุเมรุไงล่ะ
ပြီးတော့ အာရုဏ်ဦးစေတီပုံစံက မြင့်မိုရ်တောင်ကို ကိုပြုပြီးတည်ထားတာလေ။
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า เสร็จแล้ว วัดอรุณ รูปแบบ เขาพระสุเมรุ เป็นตัวแทน เสร็จแล้ว สร้างไว้ การที่ ไงล่ะ ประโยคต่อมานะครับ เพราะอย่างนี้ไอการที่ ไงล่ะ ประโยคต่อมานะครับ เพราะอย่างนี้รูปทรงของพระปรางจึงได้แปลกเป็นพิเศษนี่เอง
အဲဒါကြောင့် စေတီပုံစံက ထူးဆန်းနေတာကိုး။
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า เพราะเหตุนั้นกำลังเป็นอยู่ การที่ นี่เอง ประโยชน์ต่อมานะครับ เจดีย์รายทั้ง4องค์ด้านข้าง ก็ตั้งใจให้เป็นมหาทวีปทั้ง4ที่อยู่รายรอบเขาพระสุเมรุ
ဘေးက စေတီရံလေးဆူက မြင့်မိုရ်တောင်ပတ်လည်က မြင့်မိုရ်တောင်ပတ်လည်က တိုက်ကြီးလေးတိုက်ကို ရည်ရွယ်ထားတာ။
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า ด้านข้าง จาก เจดีย์ราย 4 องค์ เขาพระสุเมรุ รอบ จาก ทวีปต่อมานะครับ การที่มีรูปเทวดา รูปยักษ์ รูปลิง แบกอยู่รอบๆองค์เจดีย์นั้นก็แปลกดี
နတ်ရုပ် ဘီလူးရုပ် မျောက်ရုပ်တွေက စေတီကို ပတ်ပတ်လည်ကနေ ထမ်းထားတာလဲ ထူးဆန်းတယ် ထမ်းထားတာလဲ ထူးဆန်းတယ်။
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า รูปเทวดา รูปยักษ์ รูปลิง ทั้งหลาย เจดีย์โดยรอบ จาก แบก เอาไว้ การที่ ก็ด้วย แปลกพิเศษ ก็ด้วย แปลกพิเศษ ประโยคต่อไปนะครับ องค์พระปรางเจดีย์ทั้งองค์ ก็ติดประดับไว้ด้วยแผ่นกระเบื้องหลากสีจากประเทศจีนด้วย
စေတီတဆူလုံးကိုလည်း တရုတ်ပြည်က ရောင်စုံကြွေပြားချပ်တွေ
เจดีย์ทั้งองค์ก็ด้วย ประเทศจีน จาก หลากสี แผ่นกระเบื้อง ทั้งหลาย ติด เอาไว้ ประโยคต่อไปนะครับ ลักษณะที่ขึ้นรูปไว้เหมือนกับรูปดอกไม้ รูปกินรีเลยนะ
ပုံဖော်
รูปกินรีเลยนะ
ထားတဲ့ပုံစံတွေက ပန်းပုံကိန္နရီပုံတွေလိုပဲနော်
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า ขึ้นรูป เอาไว้ ที่ รูปแบบ ทั้งหลาย รูปดอกไม้ ทั้งหลาย เหมือนกับ เท่านั้น นะ ประโยคสุดท้ายนะครับ ใช่ครับ
ဟုတ်တယ်
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะแปลได้ว่า ใช่ คุณผู้ฟังครับ เรามาดูสำนวนที่น่าสนใจจากบทสนทนาเมื่อครู่นี้กันนะครับ เรามาดูสำนวนที่น่าสนใจจากบทสนทนาเมื่อครู่นี้กันนะครับ
ประโยคในบทสนทนาที่ว่า พระปรางวัดอรุณเป็นพระมหาเจดีย์ที่ยิ่งใหญ่และสง่างามที่สุดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์พูดเป็นภาษาเมียนมาได้ว่า อาယုံဦးဘုရားက ရာမမင်းဆက်ခေတ်မှာအကြီးကျယ်ဆုံးနဲ့အလှဆုံးစေတီပါအာယုံဦးဘုရားကရာမမင်းဆက်ခေတ်မှာအကြီးကျယ်ဆုံးနဲ့ကျယ်ဆုံးနဲ့အလှဆုံးစေတီပါนะคะ ในประโยคนี้คำว่าอาဆုံးเป็นคำปัจจัยแสดงการเปรียบเทียบขั้นสุดที่จะแสดงว่าเป็นที่สุด โดยเติมคำกริยาลงไปในระหว่างคำอาและทรงนะคะ แล้วตามด้วยคำนามหรือการกระทำที่ถูกเปรียบเทียบ เรามาดูตัวอย่างอื่นๆกันว่า คนที่มาสักการะพระเจดีย์โดยส่วนมาก เจดีย์โดยส่วนมาก มากันโดยทางเรือ พูดว่า พญาลาผู้ตูด้วยกะ လှေနဲ့အများဆုံးလာကြတယ်พญาลาผู้ตูတွေက လှေနဲ့အများဆုံးကြတယ်
สถานีวิทยุศึกษา
เส้นทางที่จะไปถึงเร็วที่สุดคือทางไหน พูดว่าအမြန်ဆုံးရောက်မဲ့လမ်းကဘယ်လမ်းလဲအမြန်ဆုံးရောက်မဲ့လမ်းเป็นผลไม้ที่หวานที่สุด พูดว่าအချိုဆုံးအသီးပဲအချိုဆုံးအသီးပဲนะคะ
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนาที่ 2 เป็นภาษาเมียนมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ အာရုဏ်ဦးစေတီကရာမမင်းဆက်ခေတ်မှာအကြီးကျယ်ဆုံးနဲ့အလှဆုံးစေတီပါ
တကယ်လားရှင်
ပြီးတော့အာရုဏ်ဦးစေတီပုံစံကမြင့်မိုရ်တောင်ကိုကိုယ်စားပြုပြီးတည်ထားတာလေ
အဲ့ဒါကြောင့်ဇေဒီ
ဒါလေ
အဲ့ဒါကြောင့်ဇေဒီပုံစံကထူးဆန်းနေတာကို
ဘေးကစေတီရန်လေးဆူကမြင့်မိုရ်တောင်ပတ်လည်ကတိုက်ကြီးလေးတိုက်ကိုရည်ရွယ်ထားတာ
နတ်ရုပ်ဘီလူးရုပ်မျောက်ရုပ်တွေကဇေဒီကိုထားတာလဲထူးဆန်းတယ်
စေတီတဆူလုံးကိုလည်းတရုတ်ပြည်ကရောင်စုံကြွေပြားချပ်တွေကပ်ထားတယ်
ပုံဖော်ထားတဲ့ပုံစံတွေကပန်းပုံကိန္နရီပုံတွေလိုပဲနော်
ဟုတ်တယ်
สถานีวิทยุศึกษา
คำพังเพยเฉลย
အတွေးမြန်မာဆိုရိုးစကား
สำหรับวันนี้นำเสนอคำพังเพยที่ว่าဟောင်းတိုင်းလဲမပစ်ရာသစ်တိုင်းလဲမခြစ်ရာ
ဟောင်းတိုင်းလဲမပစ်ရာသစ်တိုင်းလဲမချစ်ရာนะคะแปลตรงได้ว่าทุกสิ่งเก่าก็ไม่ควรทิ้งทุกสิ่งใหม่ก็ไม่ควรรักคำศัพท์ที่อยู่ในคำสอนนี้คือห้าวแปลว่าเก่าได้แปลว่าทุกๆหรือทุกสิ่งอย่างเล่แปลว่าก็ด้วยควรทิ้งติแปลว่าใหม่มชิยาแปลได้ว่าไม่ควรรักนะคะความหมายของคำสอนนี้คือถึงแม้จะเป็นของเก่าแต่ถ้ายังใช้ได้คุณภาพยังมีประโยชน์อยู่ก็ไม่ควรทิ้งมันไปก็ไม่ควรทิ้งมันไปส่วนของใหม่นั้นแม้จะน่าใช้เพราะสภาพใหม่เอี่ยมแต่ถ้าคุณภาพไม่เข้ากับความต้องการของตัวเองก็ไม่สมควรนำมาใช้นะคะ
คุณผู้ฟังครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการภาษาพม่าชุดเที่ยวทั่วไทยไปกับภาษาเมียนมาเรื่องวัดอรุณหรือวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารได้หมดลงแล้วนะครับพบกับผมอดิศรประกอบกิจและอาจารย์ตูซาหน่วยได้ในครั้งต่อครับมิงกลาบาคิมยะ
สวัสดีค่ะမင်္ဂလာပါရှင်။